เจ้าภาพ ต้นที่3นะครับผมขอ นะครับผมขอเชิญอาจารย์บดีตรงนี้นะครับเจ้าภาพต้นที่3นะครับผมขอกราบเรียนเชิญคุณวิชัยคุณจูคุณกมลคุณวันดีสะแกขาวขอกราบเรียนเชิญนะครับผม ผมขอกราบเชิญคุณนะครับดวงพรแต้ตั้งคุณรัชนีไพบูลย์พิญญาเลิศคุณสุรพันธ์คุณประภาสุรศักดิ์กำจรคุณเกรียงไกรคุณบุญยนุชวังวิจิตร สุดท้ายคุณวรภาและเด็กชายสุภกรศรีสหการผมขอกราบเรียนเชิญครับ
ยอมกัน
ขอพระบาทนี้ เป็นเทวดาให้ญาติโยมทั้งหลายได้ อาจารย์ยังไม่อยากไปแป๊บเดียวไปนิดนึงนิดนึงครับขออาจารย์ก่อน ผมขอเปลี่ยนเดี๋ยวขอแผ่นใหญ่สักแผ่นได้ไหมครับให้คุณตาคุณตานี่คุณตาครับนี่ต้องแบบนี้เลยคุณตา นี่คุณตาครับ
อย่าเพิ่งแกะนะคะให้พระอาจารย์
คนร่ำรวย ผมไม่แข็งแรงเหมือนคุณพ่อนะ คุณพ่อแข็งแรงมากผมแข็งแรงคุณพ่อ ครับ คนแข็งแรงคุณพ่อนะ สาธุ แม่เชิญนี่ครับแม่เชิญ เชิญครับใครเจ้าภาพต่อไปเชิญครับตรงนี้เลย
เจ้าภาพค่ะเชิญค่ะคุณพี่ค่ะ
นี่แหละครับ
ค่ะเจ้าภาพค่ะเชิญค่ะ
ว่า ตรงนี้ เอาไปใกล้ๆ
นี่ไงเขาถวายแผ่นทองท่านหนึ่ง เดี๋ยวพอเสร็จสะพานที่30 คือชุดนี้ไงพอชุดนี้วางอันนั้นเสร็จปุ๊บเราก็วางเลยแล้วก็มาผูก
โอกาส ญาติโยมนะที่จะเพิ่งเดินผ่านโต๊ะบวงสรวงนะยังไม่เสร็จพิธีนะ รอบนอกได้อย่าเพิ่งเดินผ่านอย่าเพิ่งเดี๋ยวเสร็จก่อนอาจารย์โชคจะบอกนะมาผูกผ้าสีให้เจ้าภาพเสร็จก่อน อย่าเพิ่งเข้ามา
นะครับตอนนี้ใครสะดวกนะครับติดทองกับ ติดทองที่เสานะครับแล้วก็ผูกผ้าได้เลยครับผมขอกราบเรียนเชิญครับดับเทียนดับเทียนดับเทียนคุณแม่ดับเทียนหน่อย โอเคดับเทียนข้างหน้าหน่อยครับ มาผูกได้เลยครับญาติโยมทั้งหมดนะครับทุกท่านนะครับญาติธรรมครับผม ผูกผ้าได้เลยครับต้องรีบขอดับเทียนข้างหน้าเลยครับดับเทียนดับเทียนดับเทียนข้างหน้าเลยครับขอบคุณครับไม่ต้องรีบนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
อย่าโดนยันนะคะ
นะครับ
ช่วงนี้เว้นไว้นะคะ
ทุกคนทุกท่านเชิญนะครับผมทุกท่านเชิญครับ ทุกท่านเชิญครับ ทุกท่านเชิญครับ นะครับ เสาใดเสาหนึ่งที่คุณตั้งใจไว้เป็นเสาแรกที่คุณอธิษฐาน นะครับเป็นเสาแรกที่คุณอธิษฐานนะครับเสาใดเสาหนึ่งนะครับอธิษฐานก่อนนะครับ
ขึ้นไปข้างบนด้วย ไปข้างบนด้วยเขาถ่าย ดูก่อน
ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบนะครับ
อ้อมไปเลยไปเลย เดี๋ยวเราสต็อปก่อนก็ได้แล้วค่อยสวด
เสร็จหรือยังครับ
อาจารย์อยู่กับ เนี่ยแดง นะแดงที่จะได้ดีขึ้นเดี๋ยวไปได้ภาพมุมบนอ่ะได้สวย
นะครับปิดทองเสาละแผ่นนะครับมาแล้วนะครับปิดทองเสาละแผ่นนะครับ
เสาคนสุดท้ายเลย เดินไกลไม่ได้เลยโหปีน
ผูกผ้าปิดทองอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะทำพิธีต่อนะครับผูกผ้าปิดทองอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราทำพิธีต่อนะครับ เอาทองมีให้มี
ไม่ได้ปิดทองก็หรอก
นะครับผูกผ้าปิดทองอย่างเดียวนะครับหลังจากนี้เราจะเริ่มพิธีต่อนะครับ
สร้อยก็ไม่มี ถ่ายไม่ทัน ปล่อยขาดไป2 บาท เออเหลืออีก2 บาทจะขาดเมื่อไหร่ไม่รู้ ก็ตอนแรกจะไปขาย เข้าไปเจ๊ขายไปก็ขาด อีจ่ายไปเล่นเอามาขายขาดทุน1,000 กว่าบาท บาทละ1,000 กว่าบาท พี่เป้บอกปล่อยขาดเลยไม่ของขายก็ขาด ขาดเลยเพราะว่าตอนแรกจะไปขาย ขาดทุน1,000 กว่าบาท 1,400หมายถึงว่าถ้าเราเอา18,000ไปขายเขาขายได้แค่ไม่ถึง17,000เราก็ขาดทุนไป
นะครับอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับให้ผูกผ้ากับปิดทองก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มพิธีต่อนะครับ
2 บาทเลย เอาไปเส้นพิษโลกเลยไม่ได้แวะ
ฮะไม่ได้ดูเลยไม่ได้ดูเลยนอน มันต้องเพย์ดูพี่ เพย์ต้องเพย์ดูก็เลยไม่เพย์ก็ต้องโหลดแล้วเดี๋ยวทัน ถ้าไปที่
มาแวะ
ทีเอสไทยแลนด์ก็ได้
แวะ
ID ถ้ามี ID Line เข้าไป ID Line ก็ได้ TV 108จะง่าย เนาะ
อ้าวมีพี่มีอยู่ชุดหนึ่งพี่เลยเป็นอยู่ไหน ที่อยู่เป็นหลังพระอาจารย์จ้ะ
ที่เขาบวชเขาก็บวชวัดนี้ใช่ไหม
นะครับถ้าพร้อมแล้วผมจะเริ่มพิธีต่อนะครับ ผมขอเชิญเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ที่เราเตรียมการกันไว้นะครับ ผมขอเชิญเจ้าหน้าที่ประจำจุดนะครับ7ท่านนะครับ ประจำจุด7ท่านนะครับ
อาจารย์ก็เชื่อกว่า
ครับถ้าพร้อมแล้วผมเริ่มพิธีต่อนะครับ
เขียนเล่มเล็ก โอเคเดี๋ยวหาให้จ้า
ทำไม ขี้นกยูง
ครับขอเชิญเจ้าที่ประจำเสานะครับ
อันนี้จะใช้ช่องไหนครับ
เตรียมพร้อมยกนะครับ
เนี่ย
นะครับ
ที่ว่า
ท่านใดเสร็จแล้ว
ให้อาจารย์จ้องตั้งนานแล้ว
รบกวนออกมาเข้าพิธีนะครับ นะครับ พร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้วผมขอเจ้าที่ทั้ง7ท่านนะครับ พร้อมยกเสานะครับ
เจ๊ มานั่ง พี่ย้ายไปเข้านะ
นี่ค่ะ โอเคค่ะ พี่คะรบกวนนิดนึงค่ะเชิญเลยค่ะ
มาเอาบุญด้วยกันครับ
มาเอาบุญด้วยกัน
มาร่วมบุญด้วยกันเดี๋ยวผมต้องไปยกเสาเอง อยู่ตรงนี้นะครับ ครับนั่งลงได้บุญด้วยกัน
พร้อม นะครับเจ้าที่พร้อมนะครับพร้อมยกนะครับผมพร้อมยกนะฮะ เรียบร้อยนะครับผูกเรียบร้อยนะครับ
พอได้ไหม ต้นสาม พี่ยกด้วยเหรอ พี่ต้องหาคนเปลี่ยนเลย เขายกด้วยแต่ไม่มี ใครว่างไหมคนหนึ่ง เดี๋ยวออกเลยไหม
นะครับขอเจ้าที่นะครับเจ้าที่ประจำจุดนะครับ7 จุด 7ท่านนะครับพร้อมยกนะครับผมเวลาได้นะครับขั้นต้น1นะครับต้น2ครับยกมือขึ้น7ท่าน ต้น3ยกมือขึ้นพร้อมนะครับ พร้อมไหมครับนะครับ ครู นะครับเวลาไม่ได้แล้วครับครู พร้อมนะครับ อ๋อ นะครับ ลำดับจากนี้ไปนะครับ ลำดับจากนี้ไปนะครับได้เวลาอันสมควรนะครับที่เราท่านทั้งหลายนะครับ จะได้เริ่มพิธีในการเอาเสานะครับ ลงหลุมนะครับ เราพร้อมแล้วนะครับ ผมขอกราบเรียนพระอาจารย์บารมีนะครับเจ้าอาวาสพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับผมขอกราบเรียนนะครับ ตัวแทนนะครับเสาต้นที่1นะครับ คุณนะครับวิทูลชีวกิติกุลผมขอตัวแทนนะครับมารับของที่จะลงเสาหลุมหนึ่งขอตัวแทนไปกับหลวงพ่อนะครับใครที่จะลงเสาหลุมเสาต้นที่1นะครับขอเชิญ5ท่านนะครับรับของจากพระอาจารย์เพื่อที่จะนำไปลงหลุมที่1นะครับใครตัวแทน5ท่านครับผม ใครเป็นตัวแทนขอผู้ว่าครับผมขอผมกราบเรียนเชิญผู้ว่าครับและภรรยาครับผม นะครับท่านประธานบดีเชิญผู้ว่าภรรยานะครับเชิญนะครับเชิญหัวหน้าอุทยานครับผม นะครับอบตนะครับดรนะครับดรธรนะครับ เชิญผมจำชื่อไม่หมดนะครับขอเชิญผู้ใหญ่นะครับผมนะครับ5ท่าน นายกเสือครับผมขอกราบเรียนเชิญครับมาเป็นตัวแทนพระอาจารย์บดีในเสาต้นที่1นะครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ ลูกแรก พี่ครับพี่อะไรต่างที่ว่านะ พี่อุ้มลูกแรกไป ไหวไหมครับไหวไหมไหว ไหวโอเค แล้วก็อันนี้แบ่งครึ่งหนึ่ง ทั้งหมดแบ่งสาม แบ่งสามของพี่ผู้หญิงนะฮะของพี่ผู้หญิงนะฮะ นี่ลูกรวมแรกพี่ให้ถือให้ผู้หญิง
ลูกอมไหนเนี่ย
หนึ่งอัน หนึ่งอัน ให้คุณยามหนึ่งอัน คนละอันอันครับ นะครับ นายกเชิญครับ เดี๋ยวเพิ่งไปไหนอยู่นี่ก่อนนะอยู่นี่ก่อนครับแป๊บหนึ่ง ของพระอาจารย์ในทุนอาจารย์ครับอาจารย์ครับในทุนหนึ่งลูก นะลูกหลานจะได้รวยรวย ครับ ต้นที่สองนะครับต้นที่สองนะครับอาจารย์กดนี้เลยนะครับเดี๋ยวต้นสองต้นที่สองนะครับคุณอัญชลีปิยมณีสิงห์และครอบครัวญาติธรรมทั้งหลายนะครับขอเชิญทางนี้เลยครับรับของจากอาจารย์ครับ รับของจากอาจารย์อาจารย์ครับลูกนี้ครับลูกที่สอง ลูกที่สอง นะครับทีมสอง ครับ ต่อไป ทีมสองทีมสองนะครับทีมสอง ทีมสองคุณอัญชลีหนึ่งสอง ได้ โอเค อันนี้เวลาหนึ่งคนนะ โอเคเทส โอเค โอเค ชุดที่สามนะครับชุดที่สามเจ้าภาพเสาเอกชุดที่สามนะครับคุณวิชัยคุณจูคุณกมลคุณวันดีนะครับชุดที่สองนะฮะ เดี๋ยวนะฮะรอพระอาจารย์แจกนะครับอาจารย์ครับลูกนี้อาจารย์ลูกนี้ ครับผม ฟ้าหน่อยฟ้าหน่อยฟ้าหน่อยโอเคทุกคนชุดนี้มารับนะรับ รับเลยนะครับ ผมขอตัวแทนนะครับพระอาจารย์เกรียงศักดิ์นะครับพระอาจารย์สมชายผมขอกราบเรียนเชิญพระสาธิตตรงนี้ครับผมขอตัวแทนพระอาจารย์เกรียงศักดิ์นะครับพระอาจารย์สมชาย นิมนต์ครับ ขอเชิญตัวแทนนะครับพระอาจารย์เกรียงศักดิ์ อาจารย์สมชายครับผม ท่าน เราตอนนี้นะครับ ขออาจารย์ครับเดี๋ยวลงเสานี้ ครับ ขอเดี๋ยวอาจารย์ไม่หมดอาจารย์แจก ให้ญาติธรรม ท่านใดที่เอาของมาวางไว้เมื่อเช้านะครับที่เมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ ลูกที่สามเดี๋ยวนะเดี๋ยว นะครับลูกที่หนึ่งนะครับลูกชุดที่หนึ่งของอาจารย์พระบารมีอยู่เสียนอยู่ด้านบนนะครับบนสุด ลูกที่สองอยู่ตรงนี้ ลูกที่สามลูกที่สามครับอยู่ข้างล่างเชิญเลยครับไปรอเลย สามนะครับคุณพ่อลงที่สามอยู่ข้างล่างครับผม ลองล่างเลยครับลองล่างเลยลองล่างเลยครับ นะครับหนึ่งสองสามเชิญตำแหน่งที่เลยครับ เชิญตำแหน่งที่นะครับ ได้เลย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  ของพระอาจารย์บารมีนะครับอยู่บนสุดนะครับเสาที่หนึ่งบนสุดเดินขึ้นบันไดได้ครับบันไดขึ้นไปเลยครับเดินขึ้นบันได นะครับขึ้นบันไดเสาที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ เสาที่สามอยู่ด้านล่างครับผม นะครับ เจ้าหน้าที่เสาพร้อมนะครับ ถ้าเจ้าที่เสาพร้อมแล้วนะครับ จับ6คนจับไว้ก่อนนะฮะ6คนจับนะครับ จับยังครับ ขอโทษนะครับ
ไหมคนตรงนี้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 
7 6ท่านนะครับ6ท่านพร้อมไหมครับ
จับไปก่อนพร้อมครับอาจารย์นี่พร้อมแล้ว
ใช่ครับใช่อย่าเพิ่งหยอดนะครับอย่าเพิ่งหยอดรอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บหนึ่งครับ
ครับผมรอพี่เสาสามอยู่ข้างล่างเลยครับผม
ข้างละสามอยู่หัวลง
ครับผม เสาสามอยู่ด้านล่างสุดนู่นเลยครับ
สามหัวเดิม
ใจเย็นๆใจเย็น
เสาสามอยู่ด้านล่างครับผมเสาหนึ่งอยู่ด้านบนนะครับ
เราเทคละเราเทคละ
อ๋อครับผมได้
ถ้าติดเราก็ดึง
ไม่เอาเอาแต่เสาครับ
ลองยกดู เดี๋ยวไม่ติดเออให้นั่นเคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลย ติดเลย เล่นผูกอย่างนี้ นะเรายังไม่ได้คำสั่ง
ทุกเสาพอไหมครับ
พร้อมนะครับ
ทุกเสาพอไหมครับ อย่าเพิ่งยก อย่าเพิ่งยกกลับมาก่อนครับยังไม่ได้จุดเทียนครับผมกลับมาก่อนใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นเอามือกลับมาก่อนใจช้าช้าใจเย็นกลับมาก่อนครับทุกคนจับไว้ก่อนนะครับ นะครับรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะครับยกพร้อมกันนะฮะสามเสายกพร้อมกันใจเย็นนะครับใจเย็น นะครับ รอสักครู่แป๊บเดียว เอาแหละผมขอเจ้าที่สามท่านที่ประจำจุด หนึ่งคนเอาเทียนนะครับไปให้เจ้าภาพเพื่อที่จุดสี่ทิศ นะครับ สามคนที่เกินสามคนที่อยู่หลุมไหนหลุมหนึ่งที่ขึ้นข้างบนเอาเทียนไปให้เจ้าภาพเดี๋ยวเตรียมจุดสี่ทิศโอเคไหม เสาที่สองใครประจำเสาที่สองที่จะผูกสายสิญจน์ สายสิญจน์ที่เอาเทียนเจ้าภาพจุดสี่ทิศ นะครับ เทียน